คือปากมันอิ่มมากแล้วก็รู้สึก ลุงนี้ทำนานแล้วอะ ค่ะและก่อนที่เราจะฉีดนะคะเราก็มีความนอยความกังวลมากก็ศึกษาข้อมูลหรือว่าดูรีวิวต่างๆจากคนอื่นๆนะคะเยอะมากๆเลยนะวันนี้ค่ะมันไปจบที่คลินิกนี้เลยชื่อ Mular clinic นะคะอยู่แถวบางใหญ่ที่ไปทำก็เพราะว่ามีน้องที่รู้จักคนหนึ่งเขาทำมาแล้วมันสวยมากเราก็เลยเหมือน feel แบบสัมภาษณ์เขาอะคือใดๆอะ เรามีความ แบบแอบกลัวนะเรื่อง Filler อะคือเห็นข่าวที่เขาฉีดกันอะแล้วมันเน่าเว้ยมันต้องขูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยถ้างาน Filler นี่ไม่เคยเลยจริงๆนะคะครั้งนี้แหละเป็นครั้งแรกที่ไปฉีด Filler เนาะและ2ยี่ห้อที่คนทั่วๆไปหลักๆเลยตอนนี้ฉีดอยู่นะคะเราเห็นก็มีจูวีเดิร์มแล้วก็เลสทิเลนเนาะ คือเราไม่รู้นะว่าแบบมันการตลาดเขาด้วยอะไรหรือเปล่าที่ทำให้แบบคนฉีด2ยี่ห้อนี้อ่ะ Mular clinic เนี่ยที่เราไปฉีดอ่ะเขาไม่แนะนำ2ยี่ห้อนี้เขาบอกว่าทรงอ่ะมันจะอยู่ได้แค่แบบเดียวแล้วก็เหมือนมันบานออกอ่ะเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยความนิ่มนี่แหละเขาก็เลยแนะนำเราเป็นยี่ห้อ Neuramis Deep เป็นกล่องสีดำจากที่ค้นข้อมูลทั้งใน Google ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยแทบจะไม่มีคนฉีดยี่ห้อนี้เท่าไหร่เลยนะคะเพราะเขาบอกว่ามันแข็งซึ่งเราก็แอบเป็นกังวลว่ามันมันแข็งแบบไหนเหมือนเอาเขามาฉีดคางมากกว่าไม่ใช่หรออะไรเงี้ยแต่ว่าเราได้คุยกับทั้งคุณหมอแล้วก็น้องที่ไปฉีดมาแล้วเขาบอกว่ามันก็จับเป็นก้อนเนี่ยแหละมันก็รู้สึกว่าเป็นก้อนนิดนึงอะแต่ว่ามันไม่ได้แข็งขนาดนั้นไม่ได้แข็งแบบอย่างเงี้ยไม่ได้แข็งแบบคางแข็งแบบจมูกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เขาบอกว่าอยากให้ลองตัวนี้มากกว่า เพราะว่าทรงมันไม่ค่อยบานออกจะอยู่ทรงมากกว่าซึ่งจากที่เราไปฉีดนะความรู้สึกมันก็ตอนเนี้ยมันก็ไม่ได้แข็งอะไรนะก็คือปกติเลยเหมือนเป็นเนื้อปากปกติอะแต่ตอนก่อนขึ้นเขียงคือแบบกลัวมากว่าแบบเอ้ยมันจะเจ็บแบบจะขาดใจหรือเปล่าวะเพราะว่ามันบริเวณเนื้อปากอะแกมันรู้สึก มันเซนซิทีฟไหมตามความเข้าใจของเรานะก็คือมันต้องเจ็บมากแน่ๆแต่พอลงเข็มไปปุ๊บคือเซอร์ไพรส์มากค่ะมันไม่ได้เจ็บอย่างนั้นมันเจ็บเหมือนแบบกดสิวอะ ประมาณนั้นเลยความรู้สึกไม่ได้แบบโอ้โหเอามีดมากรีดอะไรขนาดนั้นคืออะสิ่งที่เรารู้สึกว่าเจ็บที่สุดแล้วนะจากที่เคยทำมาก็คือการฉีดโบท็อกซ์ที่มันลิฟต์กรอบหน้าเพราะตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยมันอ่อนอะยิ่งตรงหูตรงหลังหูอะไรใดๆโอ้โหโคตรเจ็บเจ็บมากแต่พอฉีดปากคือแบบเฮ้ยทำไมมัน ความรู้สึกมันไม่ได้ขนาดนั้นน่ะก็แสดงว่าถ้ามีรอบที่1แล้วรอบที่2ก็ต้องตามมาแน่นอนจ้ะ และความเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนฉีดนะคะคือเหมือนฉีดไป1 cc ก็แล้วคือปากเราคือมันแทบมันไม่ขึ้นแบบอะไรเลยอะไม่ได้ขึ้นทรงเลยเพราะว่าคือก่อนหน้านี้ปากเรามีความเล็กมากๆแล้วก็บางมากนะคะคุณหมอก็เลยเหมือนฉีดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสวยขึ้นทรงอะ ก็โดนไปประมาณเกือบ3 cc อะคือ มันเยอะมากๆนะสำหรับแบบคนทั่วไปที่ฉีดอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าพื้นเนื้อปากเดิมเราอ่ะมันไม่มีด้วย และอาการ 1-3 วันแรกนะคะ ก็คือเป็นอะไรที่บวมที่สุดแล้วก็ มันเจ็บอ่ะเรารู้สึกว่ามันเจ็บนะ มันเจ็บสุดแล้วนะคะ 3 วันแรก มันจะรู้สึกว่าเหมือนมี ดินน้ำมันมาติดปาก แล้วก็ปากทั้งบนทั้งล่างเลยอ่ะ มันจะแบบห้อยลง แล้วอาการมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ของเราอ่ะ รอยช้ำหายไปก็ประมาณวันที่ 9 ซึ่งอาจจะนานกว่าชาวบ้านเขานิดนึง คนส่วนใหญ่อะคือไม่เกิน 1 สัปดาห์หรอกจะดีขึ้นนะคะ และมันจะเข้าทรง ระยะเวลา 14 วัน อันนี้คุณหมอบอกมาเลยนะ ซึ่ง 14 วันแล้วมันก็จริงด้วยล่ะ เข้าทรงก็รู้สึกว่าเป็นทรงมากขึ้น และมันจะมีความมันใหญ่อะแล้วก็เจออิ่มๆกว่านี้ ซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าแบบคนหน้าหมวยๆใช่ป่ะ แล้วฉีดใหญ่มากอะก็คือไม่รอดจ้ะ ถ้าฉีดใหญ่มากก็คือจะเป็นพวกสายฝอมากกว่าคนที่เขาแบบ แต่งตัวแบบแนวฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้มันยุบลงคือเข้าที่เข้าทางแล้ว 3 เดือน ก็รู้สึกชอบนะ มีความแบบ ปากแบบจุบุดีอะ คือมันง่ายต่อการทาลิปมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็ลองทักไปถามที่คลินิกก็ได้ ส่วนที่เนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าไง มันเป็น Filler แท้ แล้วก็ราคาก็คือค่อนข้างย่อมเยา ที่ฉีดมาเนี่ยมันไม่ถึงหมื่น ถ้าใครสนใจก็ลองทักไปสอบถามคลินิกดีกว่าเนาะ หรือว่าถ้าใครมีปัญหาอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ หรือว่าจะ มาคุยกันที่เพจเราก็ได้นะคะ เพจ Facebook UP2BYBAIFERN เนาะ